ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาดูพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีนะคะ เข้ามานะคะ ก็จะมีสระบัวอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ ไปดูกันนะคะว่าวันนี้ ที่พิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะเป็น
ที่นี่นะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีนะคะสิบเอก ทวีพิมพ์บูรณเขตนะคะ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2526 มาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ที่ใครที่จะเข้ามา เราไปดูกันเลยนะคะ ตั้งแต่ ภาคเหนือตอนล่างเรามีวัฒนธรรมมี ชีวิตความเป็นอยู่ยังไงนะคะ แล้วก็มาดูเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าเป็นของเก่ายุคสมัยโบราณนะคะ ก็จะได้เรียนรู้จากที่นี่ที่เดียวเลยครบเลยนะคะ แล้วก็ จ่าสิบเอกดร.ทวีนะคะ ก็ยังเป็น ครูช่างนะคะที่สร้างสรรค์ประติมากรรมพระพุทธชินราชจำลองที่ ได้รับการยกย่องว่าสวยงามเหมือนองค์จริงมากที่สุดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะแวะเข้าไปดู ที่โรงหล่อพระกันด้วยนะคะ มาทีเดียวให้ครบเลยค่ะ ค่ะแล้ว เป็นโซนชั้นแรกนะคะ จะเห็นเลยว่าพระพุทธรูปพระพุทธชินราชนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น อาวุธนะคะ มีปืนสมัยโบราณ มีดดาบ โอ้โห หาดูได้ยากมากนะคะ แล้วก็ ยังคงสภาพได้ดีมาก ดูแลรักษาได้อย่างดีนะคะ มีภาพวาด มีแจกันโบราณนะคะ ก็จัดสถานที่ก็เป็นบ้านไม้นะคะ ทรงไทยเหมือนกันนะคะ ก็สวยงามมากเลย ค่าเข้านะคะก็จะมี 50 บาทนะคะสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ไม่แพงค่ะ อันนี้ก็มาดูห้องถัดไปนะคะ ห้องถัดไปก็ยังมีของสะสมมาก เยอะมากเลยนะคะ ครบเยอะมาก มีตั้งแต่ มีเป็นถ้วยจานชามอาหารที่แสดงถึง คนในภาคพื้นเหนือตอนล่างนะคะ ก็จะมีพิจิตร พิษณุโลก ตาก ก็มีรูปภาพรูปถ่ายสมัยอดีตนะคะ ที่สำคัญนะคะ คู่บ้านคู่เมืองนะคะ พระครูบาอาจารย์นะคะ มีรูปมีประวัติครบ นะคะ นี่ก็จระเข้นะคะโอ้โหจระเข้ของจริงเลยค่ะ เป็นแกะสลักด้วยไม้นะคะ ข้าวของเครื่องใช้ส่วนมากสมัยก่อนนะคะ ก็จะแกะสลักด้วยไม้นะคะ อย่างห้องนี้นะคะ ก็โอ้โหถ้วยจานชาม เยอะมาก มีประวัติผู้ว่าราชการจังหวัดหรือแม้แต่ภาพสวยๆภาพพื้นเมืองนะคะ ที่ใส่กันจริงในสมัยโบราณนะคะ ก็มีภาพเรือนต่างๆในสมัยโบราณ เราก็ คงต้องหาคนที่ มีความรู้นะคะ มาคอยแนะนำเรา ดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้เราดูแล้วเรา อาจจะไม่เข้าใจหรือว่าไม่ได้ชำนาญนะคะ ก็ แวะขอน้องเขาเจ้าหน้าที่นะคะ มาช่วยแนะนำเลยนะคะ ว่า ห้องตรงนี้คืออะไรนะคะ ตรงนี้ก็คือ เป็น เกี่ยวกับ อำเภอต่างๆในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ข้าวของเครื่องใช้ที่ได้เก็บสะสมมานะคะ โอ้มีวัฒนธรรมยังไงนะคะ โอ้โหหีบโบราณเยอะมากเลยนะคะ เก็บรวบรวมทั้งรูปภาพนะคะ แล้วก็ เรื่องของ เครื่องข้าวของเครื่องใช้นะคะ ที่นี่ก็จะร่มรื่นมากเลยนะคะโอ้มีนิตยสารเก่าๆ หรือว่าเป็นรูปภาพ ในสมัยอดีตนะคะ ผู้คนในอดีตครบมากค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเรามาดูใน บ้านถัดไปกันนะคะ ที่นี่จะมี6ที่นะคะ แต่ว่าวันนี้มียกเลิกไป1ที่ เราก็จะเข้าไปได้ 5 ที่นะคะงั้นไปที่ต่อไปกันเลยค่ะ
ถ่ายเริ่มถ่ายแล้วนะคะ
อันนี้มาที่ของใช้สมัยโบราณนะคะ น้องเขาก็ได้ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีเลยนะคะ เกี่ยวกับ ของเล่นอะไรกระดิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเป็น วิธีการใช้นะคะ ข้าวของเครื่องใช้ในสมัยโบราณนะคะ ก็จะมีสอดแทรก เกร็ดความรู้ด้วยนะคะว่า สำหรับผู้หญิงนะคะ ก็จะมี อุปกรณ์ที่เย็บไว้ติดกับกางเกง เพื่อว่าให้ลุกนั่งแล้วจะได้แบบไม่กระโดดโลดโผนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันก็จะไปสะกิดตรงกางเกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้แบบให้แบบเดินอะไรเรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เป็นความรู้ใหม่ๆนะคะ ได้มาดูของสวยๆละเอียดปราณีต แล้วก็ยังได้ความรู้จากน้อง เจ้าหน้าที่นะคะ มีของเล่นเด็กนะคะ มีครบมากนะคะ ในห้องนี้นะคะ คืออยากให้มาดูด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้แบบ เจาะเข้าไปแต่ละชิ้น คือของเยอะมากนะคะ เป็นของสะสม เยอะมากนะคะ ก็จะมีเป็นแบบเครื่องปั้น มี อาวุธ มีข้าวของเครื่องใช้ ครบจริงๆเลย และนี่ก็จะเป็นการจำลองนะคะ จำลองบ้าน ในสมัยอดีตนะคะ เขาก็จะมี ให้เห็นตั้งแต่วิถีชีวิตตั้งแต่ แรกเกิดเลยนะคะ ก็จะมีการตัดลบของทั้งชายและหญิงนะคะ ก็จะมีเกร็ดความรู้ของผู้ชาย จะใส่กระบอกไม้ไผ่เอาไปฝังให้แบบ ทำให้เป็นความเชื่อ เหมือนกับเป็นความเชื่อว่า จะได้เจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของบ้านนะคะ ทำเป็นไส้ขนนะคะ ก็จะมีใบหนานวางไว้ตามความเชื่อว่าการพูดผีปีศาจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในหลักความเป็นจริงก็คือสามารถกัน พวก สัตว์พวกแมลงอะไรไม่ให้ไปอยู่ใต้ถุนได้ด้วยนะคะ อันนี้เราขอมอบนะคะให้ ได้เข้าใจง่ายๆนะคะ ได้เห็นด้วย ถัดไปนะคะ มีอาวุธนะคะ ใครชอบเข้ามาศึกษามาดูเลยนะคะ แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเยอะมาก ถ้วยจานชามหรือว่าพระของเก่า นะคะ วันนี้เวลาจะไม่พอ เราก็เลยขอไปดู หลังถัดไปกันเลยค่ะ หลังนี้นะคะจะเป็น อาคารที่จำลองมาเช่นกันนะคะในบ้านสมัยโบราณนะคะ
ตอนนี้เป็นอะไรคะ
มาดูกันเลย มาดูกันชัดๆนะคะ ว่าเขาจำลองข้าวของเครื่องใช้กันยังไง ก็คือข้างในนะคะ ก็จะมีแบบตะกร้าแขวนกับข้าว มีชานที่แบบ มีภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ มีที่แขวนไม่ให้มดขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ แบบเป็นจำลองเรือนสมัยโบราณที่แบบ เห็นภาพมาก คลาสสิกมากนะคะ เราก็ไปดูส่วนต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเรือน อ๋อ เป็นเครื่องใช้นะคะ เป็นที่ขูดมะพร้าว ที่เราจะเรียกว่าฟันกระต่าย แต่ที่นี่เป็นรูปแมวนะคะ เขาจะทำเป็นรูปแมว แล้วก็แบบ เป็นติดที่ขูดมะพร้าวนะคะ เขาบอกมีแยกเพศชายหญิงด้วย นี่เป็นความรู้ใหม่นะคะ อย่างตัวใหญ่นั่นก็คือให้ผู้ชายไปนั่งขูดมะพร้าวได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เพิ่งรู้นะคะเนี่ย มีตัวผู้ตัวเมีย <laughs> อ๋อ อันนี้เป็น
นะคะ เราจะไปดูโซนจำลองกันอีกสักหน่อยนะค จำลองบ้านในสมัยโบราณกันมานะคะก็มาเรียนรู้และมาดูเกี่ยวกับ บ้านทรงไทยบ้านในอดีต ใน ภาคเหนือตอนล่างนะคะ ก็จะเห็นว่ามีจำลองนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเรือนแบบ สำหรับ บ้านที่แบบมีชานแยกออกมาก็จะทำแบบ เป็นชายคาให้น้ำลงใส่ตุ่มเป็นภูมิปัญญาเป็นประโยชน์แบบเอาไปไว้ใช้สอยอย่างอื่นได้อีกเงี้ยค่ะ มานะ
ตอนนี้เราเข้าดูได้กี่หลังคะห้าหลังใช่ไหมคะ
ข้าวของเครื่องใช้ที่
ดูได้สองหลังละเหลืออีก
ทำประกอบอาชีพนะคะ ตอนนี้นะคะถ้าหิวน้ำเขาบอกว่าที่นี่มี
แล้วก็จะมีอาคารไหนอีกคะที่จะ
คาเฟ่นะคะมีกาแฟแล้วก็มีของที่ระลึกจำหน่ายนะคะก็ เห็นแล้วก็
เนี่ย
เยอะมากนะคะแล้วก็ดูแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะคะ ถ้าสนใจแล้วก็
เป็นอะไรอีก
มาพักได้เลยนะคะ
ได้ได้ได้ขอบคุณมากเลยค่ะงั้นเดี๋ยวไปชมตรงหอพัก
ถอยนะคะอาจจะถอยแล้วแบบ กล้องมันจะแบบ เราก็จะถ่ายให้แบบเห็นเป็นมุมกว้างๆภาพรวม เนาะ
เริ่มหิวแล้วนะคะเดี๋ยวเรา
ต้องขอบคุณ
ทานอะไร
มากเลยนะคะที่วันนี้พามาเที่ยวตอนกลางนะคะก็ มา เดินมาเหนื่อยละเดี๋ยววันนี้ขอพาไป ทานน้ำทานขนมนะคะที่นี่ก็มีกาแฟแล้วก็ ยังมีขนมปังปิ้งค่ะราคาถูกมากเลยวันนี้อันนี้อร่อยด้วยนะคะชิมขนมปังนะคะไส้ขนมไส้ก็ได้นะคะ มาลอง ม้วนนะคะเข้ามาแล้วเราก็จะพาไปดู ป่าล้อมรอบพักนะคะก่อนจะไปก็ต้องไปดูก่อน โอ้ ยอด ของป่าแล้วก็ วัตถุโบราณนะคะ ที่รอบๆเลย นี่เราก็ขออนุญาต เดินค่ะเข้าไปข้างในเลยค่ะ พุทธชินานนะคะ สวยๆเลยค่ะ ก็ จะเรียบร้อยสวยมากเลยนะคะ ลงหลอกันเลยค่ะ สวยนะคะ เนี่ยขั้นตอนการ ซ่อมแซม อ๋อมีโซนจำหน่ายนะคะจำหน่ายโปสการ์ดแล้วก็โฆษณาต่างประเทศนะคะ เยอะมากนะคะเข้ามาดูเองนะคะใครที่ หามาพักหรือว่าจะมาเที่ยวอะไรหรือว่าจะมาหาความรู้นะคะมาได้นะคะเขาเปิดให้มาดูได้ทุกขั้นตอนเลยนะคะ เข้ามานะคะก็จะเจอ เขากำลังขัดแล้วก็ทำสีกันอยู่นะคะ ขัดแล้วก็ ซ่อมแซมนะคะทำสี เยอะมากเลยนะคะ เข้ามาดูเองเลยที่แล้วนะคะยังมีเยอะเยอะ เยอะจริงค่ะแล้วก็ เป็นงานที่ประณีตแล้วก็ละเอียดมากนะคะ ได้เลยนะคะที่นี่นะคะโรงหลอมจ่าทวีใช่เลยค่ะ จาก ค่ะ ค่ะก็จะมี รอบๆนะคะ ไว้เจอกันค่ะ